เพื่อนๆดูรูปนี้สิคะ เห็นแล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะ รูปนี้ฉันไม่ตกใจเลยอะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดนก๊อปตั้งแต่วันแรกที่คนไทยมีไอศกรีมโบราณศรีเทพ ที่เป็นไอเดียสุดเก๋จะถูกใจเหล่าโซเชียลที่มีขายอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ โดยรูปภาพพวกนี้นะคะ มาจากเพจอาเซียนสกายไลน์เขาบอกว่านี่มีขายอยู่ในกัมพูชาแล้วนะ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย กัมพูชาก็มี อย่าพลาดล่ะ นี่คือไอศกรีมอังกอร์ เมื่อคุณมาเยือนกัมพูชา ที่นี่คืออาณาจักรแห่งความอัศจรรย์ โดยมีหลายๆคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้ตามมานะจ๊ะ ถ้าไม่อยากนำก็ไม่ว่า เรียบร้อยไปแล้วเป็นยังไงล่ะของไทย บางคนก็บอกไอเดียไม่มี เน้นลอกการบ้านเพื่อนอย่างเดียวค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าเรื่องของไอศกรีมเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ากัมพูชา เขาจะทำไอศกรีมขายในแหล่งอุทยานประวัติศาสตร์เหมือนกับในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เขายังแอบน้อยเนื้อต่ำใจเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของไอศกรีมไทยด้วยค่ะ โดยปัจจุบันนี้ไอศกรีมได้กลายเป็นสินค้าที่มีแนวโน้มความต้องการเพิ่มมากขึ้น โดยมีรายงานจากสื่อต่างชาติว่ามูลค่าตลาดไอศกรีมที่จัดอันดับโดย Euromonitor International ซึ่งเป็นบริษัทสำรวจข้อมูลทางการตลาดระดับโลก โดยพบว่าตลาดไอศกรีมโลกนั้นมีมูลค่าค้าปลีกอยู่ที่กว่า แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ โดยประเทศที่มีตลาดไอศกรีมใหญ่ที่สุด ห้า อันดับแรก คือสหรัฐอเมริกา รองลงมาคือจีน ญี่ปุ่น รัสเซีย และบราซิลค่ะ โดยตลาดไอศกรีมของประเทศไทยนั้นมีมูลค่าค้าปลีกอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่มีอัตราที่เพิ่มมากขึ้นหลักๆก็มาจากสภาพอากาศที่ร้อนในเมืองไทย และความนิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนที่นิยมเดินทางเพิ่มมากขึ้น โดยมีสถิติการส่งออกไอศกรีมของประเทศไทย ที่พบว่ามูลค่าการส่งออกไอศกรีมนั้นเติบโตต่อเนื่องกันในช่วงเวลาถึง เจ็ด ปี โดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เติบโตเฉลี่ยปีละ สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประเทศไทยนั้นมีความพร้อมทางด้านวัตถุดิบที่หลากหลาย และยังสามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นไอศกรีมแบบสร้างสรรค์ ถูกใจผู้บริโภค โดยผลไม้ของไทยเกือบทุกชนิด สามารถนำไปทำเป็นวัตถุดิบในการผลิตไอศกรีมรสชาติต่างๆได้อย่างลงตัว รวมถึงขนมไทยก็ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้เป็นไอศกรีมได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรไทยที่นำมาเป็นส่วนผสมในไอศกรีมที่ชูอัตลักษณ์ความเป็นไทย ส่วนเรื่องรูปแบบและรูปทรงของไอศกรีมก็สวยน่ารักดึงดูดใจผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ซึ่งในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยมีมูลค่าการส่งออกไอศกรีมประมาณ ห้าจุดหนึ่ง พันล้านบาท ซึ่งเท่ากับขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดสาม โดยประเทศไทยนั้นเป็นผู้ส่งออกไอศกรีมอันดับหนึ่งของเอเชียที่สอดคล้องกับการเติบโต ซึ่งบริษัท แม็กฟู้ดกรุ๊ป กล่าวว่าเป็นผู้นำในการผลิตไอศกรีมเซอร์เบตในรูปผลไม้ ไอศกรีมผลไม้ และโมจิไอศกรีม โดยเป็นการผลิตเพื่อส่งออกเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขายในประเทศไทยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีรายได้รวมสูงถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท และเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสินค้าที่ขายดีมากๆ ก็คือไอศกรีมในรูปผลไม้ที่ครองอันดับหนึ่งในเกาหลี ส่วนกลุ่มยุโรปที่ถึงแม้จะเป็นผู้ส่งออกไอศกรีมรายใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสออสเตรเลียปัจจุบันนี้มีการเน้นทำตลาดเพื่อสร้างให้คนรู้จักไอศกรีมไทยมากขึ้น แต่ว่าตลาดที่น่าสนใจและมีศักยภาพสูง นั่นก็คือซาอุดิอาระเบียและจีน เนื่องจากมีกำลังซื้อสูง และยังเป็นสะพานเชื่อมต่อไปยังประเทศแถบอาหรับ และแอฟริกาในอนาคตอีกด้วย โดยไอศกรีมในลูกสับปะรดของบริษัท แม็กฟู้ดกรุ๊ป ขายดีมากในเกาหลีใต้โดยตลาดส่งออกในเอเชียที่สำคัญคือมาเลเซีย ถัดมาคือเกาหลีใต้ รองลงมาคือเวียดนาม สิงคโปร์ และกัมพูชา โดยบางคนก็ออกมาวิเคราะห์นะคะ ว่าเอ๊ะปกติเนี่ยสินค้าจากกัมพูชาส่วนใหญ่น่าจะนำเข้ามาจากจีนนะ แต่ในส่วนของไอศกรีม ในเมื่อประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งในการส่งออก แบบนี้แหละก็เลยต้องมาพึ่งไทย ทุกๆอย่างไม่สามารถทำอะไรเองได้เลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอบคุณค่ะ ที่มาอุดหนุนประเทศไทย สั่งจากไทยไปใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ต้องยอมรับค่ะ ว่าไอศกรีมไทยเนี่ยมีดีจริงๆ แต่ว่าขออนุญาตออกตัวไว้ก่อน ถ้าเกิดเดินทางไปเที่ยวในกัมพูชา คงจะไม่กล้ารับประทานค่ะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าแม่พิมพ์แบบเนี้ยที่เป็นไอศกรีมโบราณอังกอร์ น่าจะสั่งแม่พิมพ์จากเมืองไทยไปแน่ๆแล้วก็ขอเดาว่าน่าจะมีรสชาไทยด้วย เพราะว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ชอบรับประทานไอศกรีมรสชาไทยมากๆ ทุกๆอย่างนั้นสั่งมาจากไทยหมดเลย ไอศกรีมก็นำเข้าจากไทย แม่พิมพ์ก็สั่งไทย รสชาติไอศกรีมยังเหมือนประเทศไทยอีกต่างหาก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแบบนี้แหละ จะมาบอกว่าตัวเองเป็น original ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ดัชนีระดับโลกเขามีการจัดอันดับเอาไว้แล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เห็นเขาพูดถึงว่าอังกอร์วัดเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การที่จะนำมาทำเป็นไอศกรีมให้คนอื่นรับประทานเนี่ยดูแล้วไม่เหมาะสมเลย แล้วเป็นยังไงล่ะ พอคนไทยทำแล้วติดเป็นไวรัล หลังจากนั้นก็นำไปทำเลียนแบบคนไทย ไหนบอกว่าจะไม่ทำ คิดแล้วยังอดขำไม่ไหวเลยค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอวิเคราะห์ส่วนตัว ตอนนี้เขาอาจจะมองว่าประเทศไทยถือครองสำรองทองคำมากที่สุดในอาเซียน ถ้าหากกัมพูชาสามารถทำได้แบบนั้น ถือครองทองคำมากที่สุด ก็จะมีผลประโยชน์มากมายต่อเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยร่ำรวยจากการที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองไทยมากมาย กัมพูชาก็พยายามโปรโมทสินค้าและสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศเยอะๆ เพราะว่าเห็นประเทศไทยเป็นไอดอล บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ้าว เพิ่งเห็นคนร่วมชาติบอกเองว่าสิ่งที่เคารพนำมาทานแบบนั้นคงจะไม่เหมาะสม และทำไมตอนนี้ถึงทำเองแล้วล่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าระวังนะคะ การรับประทานอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังดูก่อนว่าสะอาดหรือเปล่า เวลาไปเที่ยว ถ้าเกิดในประเทศไทยเราขึ้นชื่อว่าสตรีทฟู้ดเราเนี่ยอร่อยสะอาดแล้วก็ปลอดภัย แต่ว่าประเทศข้างๆ ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคนเขาถ่ายออกมาเป็นคลิปไวรัลแล้วนะคะ ว่าขั้นตอนการทำอาหารสะอาดและก็ถูกสุขอนามัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเลย ขนาดอาหารยังแบบเอาถังสีมาใส่กับข้าว และในส่วนของไอศกรีม โอ้ไม่อยากจะคิดเลย เข้าใจนะว่าส่วนผสมแล้วก็ส่วนประกอบอะไรพวกเนี้ยอาจจะสั่งนำเข้ามาจากประเทศไทย แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำแล้วก็อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะคำนึงถึงความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยหรือเปล่า แต่ว่ายกตัวอย่างดูจากอาหารที่ใช้ถังสีใส่แบบนี้ไอศกรีมก็น่าจะหวั่นๆอยู่นะ ใครจะไปเที่ยวแล้วก็รับประทานที่นู่นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ดูซะก่อนว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยใส่อะไรมา แต่ก็ยังว่าแหละ บางทีอาจจะดูไม่ทันกว่าจะพลาดก็อ้ำไปซะละบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเอาอีกแล้วนี่เหรอ ทำอีกแล้วนะ ลอกการบ้าน forever เลย ไม่เคยจะคิดทำเอง แต่ยังว่าแหละ ถึงตอนนี้จะมีไอศกรีมอังกอร์ นักท่องเที่ยวก็คงจะไม่ตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ตอนที่เป็นไวรัล คือทั่วโลกเขาเห็นไวรัลไอศกรีมโบราณศรีเทพ ตอนนั้นน่ะโด่งดังจริงๆ ใครๆก็รู้ว่ามาจากไทยแลนด์ แต่ว่าตอนนี้จะมาบอกว่ามีไอศกรีมอังกอร์ คงจะไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะ กระแสไวรัลไม่มีแล้ว โอ้ น่าเห็นใจจัง